ฉันเกิดใหม่กลายเป็นงูตัวหนึ่ง และยังเป็นสัตว์เลี้ยง งูขาวของดาวมหาวิทยาลัยขอแค่กินอะไรก็ได้พลังปราณ และวิวัฒนาการอย่างบ้าคลั่ง ค่ำคืนมืดมิดและลมแรง ข้าราชางูจะจัดการกับไอ้สารเลวนั่นแล้ว ไม่นาน ฉันก็มาถึงที่ว่างเปล่าหน้าตึกที่สร้างไม่เสร็จ มีรถตู้คันหนึ่ง และรถสปอร์ตคันหนึ่งจอดอยู่ที่นั่น มีคนสองคนกำลังคุยกันอยู่ที่ที่ว่างเปล่า หนึ่งในนั้นคือเจ้าโหย่เฉียน อีกคนคือชายที่สวมหน้ากากอนามัย ในมือของชายคนนั้น ยังถือกล่องสีดำอยู่ด้วย ฉันเลื้อยอ้อมไปข้างหลังทั้งสองคนอย่างเงียบๆ สุดท้ายก็ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้า อยากจะฟังว่าสองคนนี้กำลังพูดอะไรกัน ทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนระบบก็ดังขึ้นในสมอง ข้างหน้ามีสัตว์กลายพันธุ์ตัวหนึ่งกำลังเร่ร่อนอยู่ จากนั้นฉันก็ใช้ทักษะอย่างรู้กับคนสองคนที่อยู่ข้างหน้า ข้อมูลต่างๆก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละบรรทัด สัตว์กลายพันธุ์ร่างมนุษย์ ระดับขั้น2ระดับสามัญขั้นกลาง ทักษะควบคุมไฟ LV2 หมายเหตุสามารถรวบรวมพลังวิญญาณภายในร่างกาย สร้างเปลวไฟขนาดเล็กได้ ก่อให้เกิดความเสียหายจากการระเบิด นี่คงเป็นไฟแช็กเดินได้ร่างมนุษย์สินะ ฉันคิดในใจ ไม่นึกเลยว่าจะมีมนุษย์กลายเป็นสัตว์กลายพันธุ์ได้จริงๆ ดูเหมือนจะเชี่ยวชาญพลังแห่งไฟ ชายสวมหน้ากากอนามัยคนนั้นมีที่มาอย่างไรนะ ฉันคิดในใจไปพลางพลางฟังทั้งสองคนคุยกัน คุณชายเจ้าเอาเงินมาด้วยไหมครับ อย่าลืมว่าผมรับแต่ทองคำนะครับ ของละผมต้องดูก่อน ทองคำอยู่ในรถผมแล้ว เจ้าโหย่เฉียนชี้ไปที่รถสปอร์ตของตัวเอง ชายคนนั้นหัวเราะคิกคัก วางกล่องลงบนพื้นแล้วเปิดออก มุมที่ฉันอยู่มองไม่เห็นว่าข้างในมีอะไร แต่ชายคนนั้นกลับหยิบหลอดฉีดยาอันหนึ่งออกมาจากกล่อง ข้างในดูเหมือนจะมีของเหลวสีแดง คล้ายเลือด ยังเปล่งประกายสีทองจางๆออกมาด้วย ดูน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นี่คือสิ่งที่เราจับได้จากสัตว์ประหลาดระดับ 4 ในแม่น้ำเทียนสุยเมื่อไม่นานมานี้ ได้จากสัตว์ประหลาดกลืนไฟ และยังผ่านการทำให้บริสุทธิ์โดยบริษัทของเรา ของดีแน่นอนครับ แค่ฉีดสิ่งนี้เข้าไป บวกกับการฝึกฝนและพัฒนา คุณก็จะกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษธาตุระดับ 1 เชี่ยวชาญความสามารถในการควบคุมไฟ ชายคนนั้นพูด จากนั้นเขาก็ยื่นมือขวาออกมา จู่ๆก็มีเปลวไฟเล็กๆผุดขึ้นที่ปลายนิ้ว แล้วเปลวไฟเล็กๆก็พุ่งออกไประเบิดบนพื้นดินที่อยู่ไม่ไกล เกิดหลุมเล็กๆขึ้นบนพื้นปูน ตาของฉันรีลงเล็กน้อย แม้ว่าเปลวไฟนี้จะดูอ่อนแอมาก แต่จริงๆแล้วพลังทำลายล้างก็ไม่เบาเลย ไม่รู้ว่าจะทะลวงการป้องกันของฉันได้ไหม เป็นไงครับคุณเจ้าแค่ฉีดไปเรื่อยๆ ประมาณ10 เข็มขึ้นไป คุณก็จะถึงระดับของผมได้ นั่นคือผู้มีพลังพิเศษระดับ 2 เมื่อคุณเชี่ยวชาญพลังนี้อย่างแท้จริง คุณจะหลงไหลในมัน คาดว่าอีกไม่นาน ยุคแห่งพลังปราณที่แท้จริงก็จะมาถึง ถึงตอนนั้นคนอีกมากมายจะกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษ ยุคใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น คุณไม่อยากเป็นผู้นำในยุคใหม่นี้เหรอครับ ชายที่สวมหน้ากากอนามัยคนนั้น เป่าลมใส่ปลายนิ้วที่ยังคงมีควัน พูดด้วยรอยยิ้มเจ้า โหยเฉียน ผมจะรู้ได้ไงว่าพวกคุณไม่ได้หลอกผม อะไรนะครับคุณชายเจ้าไม่เชื่อใจเราเหรอครับ ถ้าคุณชายเจ้าไม่จริงใจแบบนี้ งั้นการซื้อขายก็เป็นอันยกเลิก คิดของแบบนี้มีแต่คนอยากได้กันทั้งนั้น ชายคนนั้นทำท่าเสียดายแล้วจะเดินจากไป เดี๋ยวก่อนตกลงหวังว่าคุณจะไม่หลอกผมนะ สีหน้าของเจ้าโหยเฉียนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง รีบดึงชายสวมหน้ากากอนามัยไว้ แล้ววิ่งไปที่รถ แบกกล่องเล็กๆออกมาอย่างลำบาก เปิดออกข้างในเต็มไปด้วยทองคำแท่ง หวังว่าพวกคุณจะไม่หลอกผมนะ ไม่งั้นต่อให้พวกคุณเป็นผู้มีพลังพิเศษ ผมก็จะจัดการพวกคุณให้ตาย เจ้าโหยเฉียนพูดอย่างดุดัน ชายคนนั้นเมินคำขู่ของเจ้าโหยเฉียน รับทองคำไปตรวจดูแล้วก็ออกจากที่นี่ไป ตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งสองคนไม่พบว่ามีฉัน ซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าที่ไม่ไกลออกไป เจ้าโหยเฉียนสูบบุหรี่ไปพลาง เดินไปข้างๆแล้วเริ่มโทรศัพท์ ฉันถือโอกาสที่เขาไม่ทันสังเกต อย่างเงียบเชียบเลื้อยเข้าไปในรถจากประตูที่เปิดอยู่ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ที่เบาะหลัง เจ้าโหยเฉียนวางสายโทรศัพท์แล้วกลับมา วางกล่องนั้นไว้ที่เบาะข้างคนขับ แล้วก็ขับรถออกจากที่นี่ไป ถนนยามดึกเงียบสงัดไม่มีผู้คน เจ้าโหยเฉียนขับรถเร็วมาก แต่ไม่รู้ว่ามีงูขาวตัวหนึ่งซ่อนอยู่เบาะหลัง เมื่อรถขับมาถึงสะพานลอย เงาสีขาววาบหนึ่งก็ผ่านไป ฉันพุ่งออกไปทันที รัดเข้าที่คอของเจ้าโหยเฉียนอย่างรวดเร็ว ออกแรงอย่างแรง ทักษะรัดคอสังหาร LV3 ทำงาน ร่างกายงูที่ดูเหมือนจะอ้วนแค่เท่าแขน พลันระเบิดพลังมหาศาลออกมา ฉันโจมตีเร็วเกินไป เจ้าโหยเฉียนไม่ทันได้ตอบสนองเลย ก็รู้สึกถึงแรงมหาศาลที่คอ รู้สึกเหมือนตัวเองถูกเชือกสีขาว รัดแน่นจนหายใจไม่ออก สองมือพยายามดึงฉันออกจากคอ แต่ก็พบว่าไร้ประโยชน์ ฉันเองก็เพิ่งเคยสัมผัส ถึงพลังที่แท้จริงของตัวเองเป็นครั้งแรก ไม่แปลกใจเลยที่ระบบประเมินว่า ผู้มีพลังพิเศษควบคุมไฟคนนั้นอยู่แค่ระดับ 2 แต่ฉันอยู่ระดับ 3 เพราะพลังที่ฉันมีได้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้ไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าของเจ้าโหยเฉียนกลายเป็นสีม่วงเขียว ความรู้สึกหายใจไม่ออกรุนแรงถาโถมเข้ามา เท้าดิ้นรนอย่างไม่รู้ตัว รถสปอร์ตทั้งคันพุ่งตรงไปใต้สะพานลอย แม่น้ำเทียนสุยไหลเชี่ยว เสียงดัง ปัง รถสปอร์ตตกลงไปในแม่น้ำเทียนสุย จนกระทั่งเจ้าโหยเฉียนเลิกดิ้นรนโดยสิ้นเชิง น้ำไหลทะลักเข้ามา หลังจากแน่ใจว่าเจ้าโหยเฉียนตายแล้ว ฉันก็เลื้อยออกจากรถ ลาก่อนคุณชายเจ้า ต่อไปขับรถระวังด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจถึงชีวิตได้ แม้จะเป็นการฆ่าคนครั้งแรก แต่ในใจฉันกลับไม่มีความรู้สึกไม่สบายใจเลย หรือว่าเป็นเพราะความเป็นสัตว์เลือดเย็นโดยกำเนิดของงูกำลังส่งผลต่อจิตใจของฉัน ลิ้นที่เย็นชาจ้องมองรถสปอร์ตที่ค่อยๆจมลง ร่างกายของฉันว่ายไปมาในน้ำ ผู้มีพลังพิเศษคนนั้นพูดถึงสัตว์ประหลาดระดับ4ตัวนั้น สัตว์ประหลาดกลืนไฟ คือสิ่งที่จับได้ในแม่น้ำเทียนสุยผู้มีพลังพิเศษ ก็คือสัตว์กลายพันธุ์ที่ระบบพูดถึง ดูเหมือนว่าสัตว์กลายพันธุ์น่าจะรวมถึงสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์และผู้มีพลังพิเศษ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าโหย่วเฉียนถึงได้ดูไม่กลัวใครเลย ดูเหมือนเขาจะได้รับรู้เรื่องราวของผู้มีพลังพิเศษแล้ว ฉันไม่ได้รีบร้อนขึ้นฝั่ง หลายวันที่ผ่านมาฉันเลื้อยไปมาอยู่รอบๆหมู่บ้านจัดสรรตลอด ตอนนี้คิดดูแล้ว ยกเว้นสัตว์กลายพันธุ์ขนาดเล็กอย่างหนู สัตว์กลายพันธุ์ส่วนใหญ่ คงจะอาศัยอยู่ในที่ที่มีคนน้อย เพราะดูจากตอนนี้ ความแข็งแกร่งของสัตว์กลายพันธุ์เหล่านี้ค่อนข้างธรรมดา อาศัยอยู่ในเขตเมืองก็คงถูกผู้คนจับไปหมด หรือแม้กระทั่งถูกกิน ถือโอกาสนี้ ฉันจะไปว่ายสำรวจในแม่น้ำเทียนสุยดูว่าจะมีโอกาสเจอสัตว์กลายพันธุ์ไหม ส่วนของเหลวที่อยู่ในกล่องหลอดฉีดยานั่น ที่เรียกว่าสามารถกลายเป็นผู้มีพลังพิเศษได้ ฉันใช้ทักษะอย่างรู้สำรวจดูแล้ว ระบบก็ไม่มีการแจ้งเตือนอะไร ฉันเลยไม่ได้สนใจมัน อีกอย่าง ถ้าหากเบื้องหลังของชายสวมหน้ากากอนามัยคนนั้น ได้ทำอะไรบางอย่างกับสิ่งเหล่านั้นไว้ มันก็อาจทำให้ฉันถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน ต่อไป ฉันว่ายไปมาอย่างไม่มีจุดหมายในแม่น้ำเทียนสุย แม่น้ำเทียนสุยเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุดในเมืองเทียนสุย เมืองเทียนสุยตั้งอยู่ที่ปากแม่น้ำเทียนสุยไหลลงสู่ทะเล แม่น้ำไหลมาจากตะวันตกสู่ทะเลตะวันออก แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลหลายร้อยเมตร ข้างๆเป็นอาคารสูงเรียงราย ภายใต้การตรวจจับของทักษะรับกลิ่น LV3 ฉันเหมือนเรดาร์กำลังสแกนกลิ่นอายในบริเวณน้ำใกล้เคียง ส่วนใหญ่เป็นกลิ่นอายของสิ่งมีชีวิตทั่วไป หลังจากค้นหาประมาณ1 ชั่วโมง ฉันรู้สึกว่าเกือบจะว่ายไปถึงปากแม่น้ำเทียนสุยที่ไหลลงสู่ทะเลแล้ว ทันใดนั้นกลิ่นอายที่ไม่ธรรมดาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เป็นกลิ่นอายของสัตว์กลายพันธุ์ อยู่ห่างจากฉันประมาณ1 กิโลเมตร ฉันค่อยๆว่ายไปทางนั้นอย่างระมัดระวัง สักครู่ต่อมา ฉันก็หยุดนิ่งอยู่ในบริเวณน้ำเหนือพื้นทรายแห่งหนึ่ง จากการรับกลิ่น ฉันตรวจพบว่ากลิ่นอายนั้น อยู่ในพื้นทรายบริเวณนี้ มีถ้ำมืดๆถ้ำหนึ่ง กลิ่นอายนั้นมาจากข้างในนี้ ขณะเดียวกันข้อความแจ้งเตือนระบบก็ดังขึ้น ด้านล่างมีสัตว์กลายพันธุ์ชนิดหนึ่งกำลังหลับอยู่ ชนิด สัตว์กลายพันธุ์ไฟฟ้าสีดำน้ำ ระดับขั้น 3 ระดับสามัญชั้นยอด ทักษะไฟฟ้าแรงสูง LV3 ปล่อยกระแสไฟฟ้า LV3 หมายเหตุ สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าแรงสูงได้ทันที 10 เท่าของปลาไหลไฟฟ้าทั่วไป ห้ามปลุกมันเด็ดขาด โชคดีที่ฉันมีระบบแจ้งเตือน ถ้าเผลอปลุกมันขึ้นมาสงสัย จะได้ไปทำกายภาพบำบัดด้วยไฟฟ้าแน่ๆ ฉันยังใจหายไม่หาย แม้ว่าเกล็ดของฉันจะแข็งแกร่ง แต่ถ้าโดนไฟฟ้าช็อตก็คงทนไม่ไหว ปลาไหลไฟฟ้าทั่วไปสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ แรงดันไฟฟ้าสูงสุดถึง 800 โว้วทำให้ผู้ใหญ่สลบได้สบายๆฉันเคยดูวิดีโอหนึ่งจระเข้ตัวหนึ่งกำลังจะกินปลาไหลไฟฟ้าผลที่ได้คือกัดลงไปก็ถูกปลาไหลไฟฟ้าช็อตจนสลบทันทีแรงดันไฟฟ้าที่แรงกว่าปลาไหลไฟฟ้าทั่วไปถึง10 เท่านี้สามารถช็อตคนให้ตายได้ไม่ยากเลยแม้จะไม่รู้ว่าทำไมปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำเขตร้อนชนิดนี้ถึงมาอยู่ในเมืองเทียนสุยได้แต่ในเมื่อฉันเจอแล้วก็โทษว่ามันโชคร้ายเองแล้วกันถ้าเป็นสัตว์อื่นมาจัดการเจ้านี่ก็คงจะลำบากหน่อยแต่ฉันมีวิธีฉันค่อยๆว่ายลงไปข้างล่างเดิมทีตัวฉันก็เล็กมากอยู่แล้วและมีรูปร่างเพรียวลมดังนั้นการว่ายจึงแทบไม่มีเสียงรบกวนประกอบกับปลาไหลไฟฟ้าตัวนี้กำลังพักผ่อนดังนั้นเมื่อฉันอยู่ห่างจากปลาไหลไฟฟ้าตัวนั้นไม่ถึง1 เมตรแล้วปลาไหลไฟฟ้าตัวนั้นก็ยังไม่รู้ตัวโอกาสดีความเร็วของฉันช้าลงเรื่อยๆกลัวจะทำให้มันตกใจตื่นเพราะปลาไหลไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องสัมผัสตัวฉันก็สามารถใช้สื่อกลางตามธรรมชาติอย่างน้ำทำการบำบัดด้วยไฟฟ้าให้ฉันได้อย่างเจ็บปวดดังนั้นต้องระมัดระวังโอกาสมีเพียงครั้งเดียวถ้าพลาดแล้วมันตกใจตื่นขึ้นมาตัวเองก็จะเลื่อนระดับได้ยากแล้ว70 เซนติเมตร60 เซนติเมตร50 เซนติเมตรมองปลาไหลที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมฉันรู้ว่าโอกาสมาถึงแล้ว